สวัสดีครับเสี่ย ขอนั่งด้วยหน่อยครับ โอ้แจ๋วแจ๋ว เอาฝาท้ายระเบิดดิ <laughs> เนี่ยผมอยากได้มากไอ้ไฟชุดนี้แหละอยากได้อยากได้นะเออ ยกหน่อยยกหน่อย ฝาท้ายเออ สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ ยกหน่อยยกหน่อย สองล้านนะครับคันนี้ โอ้ โอ้กลิ่นใหม่ดูเลย ปึ๊บโอ้ อุ้ยปิดแรงเกิน จริงๆต้องปิดเบาๆนะเนี่ย ชินชินกับปิดรถตัวเอง
มานั่งคันนู้นครับ
<laughs> ฮะ ทำไม
ลองไปนั่งคันนู้นครับ
นั่งคันนู้นนะ
ลองแบบนั่งเที่ยวนี่เลยครับไปนั่งเที่ยวนู้น
เฮ้ย
ต่างกันไหม
จริงเหรอ
ครับลองดูครับมันจะต่างกัน
ได้ ได้ได้ได้เปรียบเทียบอ่ะอันนี้อะไรติ๊กเกอร์อะไรเนี่ย
ดินทองครับ
อ๋อนี่นะทีมงาน
ครับ
ดินทองพัฒนา อ๋อดินทองไม่ใช่อยู่นางรองหรอมีหลายดินทองนะเนี่ย
อยู่ชุมพวงครับ
อ๋อนี่ชุมพวงเหรอ
ครับ
อยู่ชุมพวงเหรอนี่
อันนี้ ไอทีมงานอยู่ชุมพวงครับ
อ๋อนี่นะ
มามาวิ่งอยู่นี่ครับ
อ๋อ โอ้ฟิล์มใสงี้มันก็ขับสบายดีนะมัน
ร้อนครับ
อ้าวร้อนเหรอแอร์สู้ไม่ได้แล้วแอร์ใหม่
ครับร้อน ครับ
ถ้าติดนี่ติดเท่าไหร่ สักหกสิบ
อันนี้มีฟิล์มแล้วครับ
ฮะ
มีฟิล์มแล้วครับเข้ามาให้
ฟิล์มมาแล้ว
ครับ
โอ้โอ้พร้อมกันเลยเนาะ อู้ ทำไม ตามตูดกันติดๆเลยสองคันนี้
ครับ
โอ้ลองจี้ด่าเขาดูเลย <laughs> โอ้โอ้ โอ้ อันนี้ก็สองร้อยสิบว่ะ
ครับ
อันนี้ก็สองร้อยสิบ หัวเท่ากันไหม
ต้องลองนั่งดู
นะ อู้อู้ อู้ อันนั้น remap ยัง
ยังครับ
เดิมๆเหมือนกัน
ครับ
รถห้างเหมือนกัน
ครับ
อยู่บ้านเดียวกันไหมนี่
บ้านติดกันครับ
บ้านติดกันเลย บ้านอยู่ไหนนี่
บ้านอยู่นี่แหละครับแถวนี้แหละครับห่างจากนี่สิบกิโลครับ
ลำไมมาเนี่ยนะ
ชุมพวงครับ
อ๋อชุมพวงเหรอ
เขตจะอยู่ติดเขตละมาดครับ
อ๋อ โอ้ขึ้นมาสับสองเลย อันนี้เสียชื่ออะไรนี่
ชื่อโบ๊ทครับ
โบ๊ท
ครับ
โอ้โบ๊ท แอร์ก็เย็นอยู่ดิ แต่มันไม่มีแดดเนาะ
ครับ
อันนี้นอนนี่ใช่ไหม
นอนบ่อครับ
อ๋อมีเสื้อผ้า
ครับ
เวลานอนพับเบาะนอนเนี่ย
เอ็นไปสุดครับแล้วก็ปูมีที่ปูครับแต่ข้างนี้ที่ตู้นอนแล้ว
อ๋อ อ๋อตีตู้นอนแล้ว อ้าวเขาจอดทำไมอ่ะ อ๋อมีรถมาหรือเปล่าใช่ไหม
ครับ
มันกระบะแนวเดียวกันเลยนี่เนี่ย อู้หู
แรงครับ
เออสองสี่เนาะ นี่กระบะทรงเดียวกันเลยเนาะ ต่ออูเดียวกันหมดนี่
คันนี้ต่ออยู่นครปฐมครับ
อ๋อ
เอส เอส ทีครับ
เอส เอส ที วิ่งวิ่งงานได้กี่วันแล้วเนี่ย
ตั้งแต่วันนั้นครับเอาไปแก้ไฟท้ายนะครับ
โอ
เริ่มตั้งแต่
้ สามวันแล้วมั้งเนาะ อันนี้เราออกรถมาเราศึกษาก่อนไหม
ศึกษานานแล้วครับ
ศึกษานานแล้ว
แล้วก็มีนี่แหละครับพ่อแก่
ฮะ ไหน
ดินทองนี่แหละครับ
เหรอ
ล็อกกี้ไอ้คัน
คันไหน
เดี๋ยวกระสวนครับ
ล็อกกี้คันคันแดงบ่
ไม่ครับ คันกระบะไอ้ที่ยังไม่พ่นสีนะครับ
อ๋อไอ กระบะสีหนึ่งหัวสีหนึ่งนั่นนะ
ครับ
อืม เราศึกษายังไงแบบไหน
ที่แรกแกออกก่อนครับ
เออ
แกเลยชวนออก
อ๋อ
จะออกแต่นานแล้วแหละครับยังยังไม่
ชวนออกแล้วทำไมเราเราถึงไม่เล่นรถ แบบเก่านอกทำไมมาเลือกเล่นไหนนี่ รถไทยห้าง
แล้วแต่คนชอบครับ
แล้วแต่ความชอบเหรอ อ๋อนี่ชอบรถห้าง
ครับ
อ๋อที่ เราเราเล่นที่ความชอบเหรอ หรือว่าเราเล่นแบบไหนแบบ
ไม่บางทีงบไม่เยอะนะครับเวลาซ่อมนะครับ
อ๋อ
ถ้าถูกคันดีก็ดีนะครับ
อืมถ้ารถ เก่านอกอะนะถ้าเจอคันดีก็ดีไป
ครับ ครับ
อืม แต่อันนี้พูดถึงว่าเออถ้ามีงบ ถ้ามีตังค์นะ
ครับ
ถ้ามีตังค์สดอ่ะ เราจะซื้อรถห้างหรือว่ารถเก่านอก
ถ้าไม่จบสดก็ซื้อรถเก่านอกแล้ว
เออเดี๋ยวนะ ถ้าถ้าเงินสดจะซื้อรถห้างหรือรถนอกอะ
รถนอกครับ
รถนอกใช่ไหม เออแต่ถ้าเงินผ่อน ซื้อรถ แบบนี้
ครับ
เพราะว่ามันดาวน้อยได้ใช่ไหมมันใช้เงินไม่เยอะ
ครับสิบเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์นี่
สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ดาวสิบเปอร์เซ็นต์ได้ อ๋อ แล้วมันก็ อยู่ในช่วงรับประกัน
ครับ
มันใช้ได้แบบไม่ต้องซ่อม
ครับ
แต่ถ้ารถ เก่านอกนะครับ ก็ขับไปซ่อมไปนะครับ
ประมาณปีนึงครับถึงจะอยู่ตัว
ใช่พี่ก็ประมาณ โอ้ <laughs> กว่าจะอยู่อ่ะ <laughs> กว่าจะอยู่ผมก็ซ่อมนะเก่านอกซื้อมาก็ซ่อมนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าตอนนี้มันก็เริ่มอยู่แล้ว ก็เล่น ว่าก็ตามงบแหละ ถ้ามีเงินสดซื้อเก่านอกดีกว่า
ครับ
ถ้ามีเงินสดซื้อนะ แต่ถ้าเรามีทุนน้อยนะครับ แต่มีแรงที่จะสู้ เลือกรถห้างผ่อนได้ดีกว่าเพราะว่ารถพวกนี้จัดไฟแนนซ์ได้เยอะนะครับ
ได้เยอะ
ถึงถึงมันจะใช้ประมาณสักสี่ห้าปีก็ยังจัดไฟแนนซ์ได้เยอะ ใช่ไหม
ครับ
พวกรถห้างเนี่ยแต่ถ้ารถเก่านอกมันจัดได้น้อยนะ ส่งเดือนเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามหมื่นสองครับ
สามหมื่นสอง โอ้ อายุเท่าไหร่นี่
ยี่สิบเอ็ดครับ
โอ้ยังมีแรงอยู่เนาะ กี่ปีนี่ ส่ง
เจ็ดหกหกปีครับ
หกปี ก็นู่นเลยอายุยี่สิบเจ็ดเนาะเสร็จ
ครับ
ไหวไหมคิดว่าไหวไหม
ทำไมครับ
ไหวใช่ไหม ถ้าถ้างานเยอะ
นี่อยู่บ้านก็มีหลายทำหลายอย่างครับ
เหรอ
พอได้
อ๋อก็คือเราตัดได้ ทำอย่างอื่นตัดด้วย เออดีแล้ว อันนี้ก็คือถือว่าเป็นทรัพย์สินของเรา
ครับ
ไปเลยครับผ่อนเสร็จเนาะ อืม มันต้องหากันแบบนี้แหละยุคสมัยนี้ บางทีหาเงินสดมาซื้อก็ยากเนาะ
ก็แกจะพาวิ่งงานทางนะครับ
เออ อ๋อวิ่งทางที่ไหนไปด้วยได้ไหมฮะ
แพร่ แพร่แพร่ครับ
แพร่ <laughs> ไปสักไกลเลย แพร่เลยเหรอ เหนือใช่ไหมแพร่นะ
ครับ
ภาคเหนือนะ
ภาคเหนือ
อืม ภาคนู้นภาคเหนือนี่น่าจะเที่ยวดีเนาะ น่าจะค่าเที่ยวดีอยู่เนาะ
น่าจะดีครับ
นั่งดีนั่งสบายอยู่นะ ประหยัดน้ำมันไหม
ถ้าวิ่งไกลๆก็ไม่ไม่เท่าไหร่ครับถ้าวิ่งไกลยัง
วิ่งเต็มที่ยังนี่
เมื่อวานเต็มที่ครับ
เต็มที่หมดน้ำมันเท่าไหร่
ประมาณพันสามพันสี่ครับ
พันสามพันสี่ ได้กี่เที่ยวนี่พันสามพันสี่
เมื่อวานได้ยี่สิบ
ยี่สิบ
แต่เมื่อวานได้ได้รออยู่ครับ
อ๋อ
เขาทำทางรถไฟครับ
มันก็ไม่ต่างกันนะ
ไม่ต่าง
เนาะ
ครับ
ไม่ต่างกับหกสูบนะว่ากันนะ ต่างไหม
ยังไม่ น่าจะต่างอยู่ครับ
ต่างปะต่างประมาณเท่าไหร่สองร้อย
แต่พวกนู้นเขาเฟืองเร็วเลยครับ
ถึงไหม อันนี้มันเฟืองเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่ จำจำไม่ได้ครับเห็นเขาบอกอยู่ครับ
จำไม่ได้ อ๋อ เอ๊ะซื้ออยู่ไหนนะเฟืองจำไม่ได้เนี่ย
เขาบอก
อ๋อ
มันมีแผ่นเพจอยู่นั่นนะ
อ๋อครับเดี๋ยว น่าจะเฟืองแปดหรือเปล่า อันนี้ชุดแต่งก็เก้า เก้าอะไรแต่งเลยใช่ไหมนี่
ครับ
อ๋อเอาตามอย่างนี้เหรอนี่ตรงนี้เลยนะนี่ใส่อย่างนี้เลยนะนี่ แต่รถไฟทรงนี้จะสวยดีนะ คันเนี้ยใส่รถใส่ทรงเนี้ยสวยดี นิ่มดีนะ เออมีท่อไอเสียด้วยลองลองเล่นใหม่ดิ ในเบรกท่อไอเสียชอบเบรก นี่ถึงแล้วที่ที คันนี้ก็ผ่อนใช่ไหมคันนี้
ครับ
ราคาพอๆกันไหม
คันนี้แพงกว่า
โลเขาแพงกว่า
แต่ว่าส่งเท่ากันครับ
ฮะ
แต่ว่าส่งเท่ากันครับ
ส่งเท่ากันเลย
ครับ
สามหมื่นนะนะ
ครับ
โอ้ เจอทางหนืดๆยัง
มีแต่ทางขึ้นบอร์ดแต่เมื่อวานแล้ว
อืม เดี๋ยวเราจะมาถ่ายที่เทให้ชมครับ ที่เทก็ ถือว่าหนืดอยู่นะ เอาบ่อนั้นเนี่ยมาเทอยู่นี่ทั้งหมดเลย
ครับ
ยี่สิบเอ็ดทำไมไปขี่ยัง
ทำแล้ว
เรียบร้อยแจ๋วเลยไปไหนก็ได้ โอ้โหโอ้โห แรงอยู่นะ ตอนเราไปซื้อรถถามหน่อยว่าเขาแนะนำให้เอาแบบจะเอารถล่องหรือรถ วิ่งดินอย่างนี้ไหม
ถามครับ
โอ้ เพราะว่าน่าจะคนละเฟืองอยู่แล้วเนาะ
คนละเฟืองครับ
อืม ก็บอกกี่ตันนี่สี่ตันอ้วนเหรอ หกปีสู้กันต่อไปครับ มัวแต่รอก็ไม่มีอ่ะ ต้องสู้แบบนี้แหละ อุ้ย คนแจกตั๋ว ใครเจ้าของที่เปล่า
เขาจ้างมาแจกครับ
อ๋อ วิ่งกันยาวๆเลยเหรอเนี่ย
ครับ
หน้าฝนนี่วิ่งตลอดเลยใช่ไหมนี่
น่าจะตลอด
มีที่เทตลอดเลยเหรอ
ครับ
โอ้
หาแต่เที่ยวดินครับ
โอ้หาแต่ที่ขุดเลยเนาะ
ครับ
อันนี้เราเอาท่อพักออกใช่ไหม
เอาออกครับ
ไม่ลองใส่ไอ้ท่อนั่นน่ะท่อพักแปรดู
ไอ้ ใส่เกียวครับ
เออ เสียงเป็นไง
มันก็จะเปลี่ยนครับ
อืมอันนี้อันนี้คอสี่ไหม
ข้อสี่ครับ
อืม เส้นนี้จะไปชุมพวงครับ โอ้เสียงเข้ามาในหัวเก่งเลยอะ โอ้ยเสียงโบนี่วีดดีมากเลย อันนี้ได้อุด อี จี อาร์ หรือยัง
ยังครับ
อ๋อ เดี๋ยวคลิปหน้าครับผมจะพานั่งคันนี้ครับ ดูความรู้สึกหน่อย เอา คันนี้ โอ้โห น้ำมันหมดเหรอคันนี้เมื่อกี้
ครับ
เห็นจอดอยู่ คันนั้นชื่ออะไร
ชื่อตั้มครับ
ตั้ม กระบะเท่ากันไหม
ไม่แน่ใจคันนี้กว้างกว่าสิบเซนหรือเท่ากันเนี่ย
อ๋อ อันนี้เราสั่งเหรอ
วันนั้นไปวัด
เราสั่งกระบะเอง
อันนี้เขาขึ้นให้เลยครับ
ขึ้นให้เลย
อันนี้เขาก็ขึ้นให้
อ๋อ เราไม่ได้สั่งกระบะเหรอ
ครับ
อ๋อ นี่นี่วิ่งบนทางคอนกรีตก็จะโอเคอยู่นะ นิ่มอยู่นะ ว้าจราจรติดขัด หลบกันแบบนี้แหละครับเนี่ย โอ้ ไม่ปล่อยคันนี้เลยเสียเสียโบ๊ทนี่ จีเสียตั้มติดติดเลยครับ เกียร์ใส่ง่ายไหม
บางทีครับส่วนมากยากเกียร์หนึ่งครับ
อ๋อแข็งเหรอ
แข็งครับ
มันไม่มี power shift เหรอ มีไหม
ไม่มีครับ
มีไม่มีลมใช่ไหม
ไม่อันนี้
มีไหม
ไม่แต่ไม่มีครับเป็นเป็นเกียร์สายมั้งครับ
เกียร์ธรรมดาเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
สำหรับใครที่จะเล่นรถดัมก็ศึกษากันดีๆครับ คุณจะเลือกแบบไหนยังไงนะครับผมก็ได้ถ่ายทอดให้ดูแล้ว นะครับ ถ้าอายุขนาดนี้ มีแรงที่จะสู้อยู่นะครับแต่ถ้าประมาณสักสี่สิบแล้วนี่โอ้ ผมว่าอย่าไปเล่นเลยครับ เหนื่อยครับ นี่อันนี้เขาอายุยังน้อยอยู่ครับสู้ได้อยู่มีแรงอยู่ อายุสามสิบก็ยังพอไหวนะสามสิบ นะครับ แต่ถ้า สี่สิบขึ้นมาเนี่ยผมว่า ไปเล่นอย่างอื่นเถอะ เหนื่อยอะ เดี๋ยวจะพาไปนั่งคันนู้นครับดูปิเนเตอร์ ใครนะ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เสี่ยโบ๊ทนะครับโบ๊ทจัดหนัก <laughs> มีครอบครัวยังนี่ โสด
ครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาเมีย สู้กันก่อน บอกบอกเขานั้นหน่อย เออ
ลงไปเลยมั้ย
เออ